นี่ครับ มาดูขั้นตอนการเช็คสินค้า ทำกับใคร
ฮะ
ทำกับใคร
เช็คคนเดียว
เยี่ย เนี่ย น้องโดนัทครับ วันนี้นั่งเช็คสินค้า ทำคนเดียวนะ ยายติ๋มล่ะ
ที่ยกของ
นี่ครับ ขั้นตอนการเช็คสินค้าก็ไม่ใช่ง่ายครับเนาะ ต้องเช็คทุกๆ อย่างเลยใช่ไหม ทุกๆ ชิ้นต้องเห็นครับ ทุกๆ อย่าง ทุกๆ ชิ้นต้องเห็นครับ กระดาษนี่เขาปริ้นมาให้เราหรือว่าเราปริ้นเอง เราปิดเสียงเนี่ย ตัวนี้เราปริ้นเองหรือว่าเขาเอามาให้
อันนี้เราเช็ค
มันมาพร้อมกับอะไร
ยิงก่อน แล้วก็รอปริ้นจากไอตัว
เครื่องเลย
ใช่ ตัวเครื่องแล้วปริ้นออกจากเครื่องปริ้น มันจะเชื่อมกัน
อ๋อ ตัวนี้เราปริ้นเอง
ใช่
สินค้ามากี่รายการเนี่ย ดูหน่อย
ลังเต็ม 65
โอ้
ลังเขียว 18
โอ้
ลังคาดสีสอง แล้วก็สีเทาสอง
แล้วสินค้าทั้งหมดมากี่รายการ มีระบุไหม
อันนี้ 234 234 ประมาณ 200 กว่า
200 กว่ารายการครับวันนี้ ใช่บอสมันดูเยอะแต่ ไม่มาเยอะรอบนี้
ก็น่าจะเป็น เขาอาจจะจัดโปรช่วงสิ้นเดือน
อ๋อ อาจจะจัดโปรช่วงสิ้นเดือนเลยของมาเยอะ
ใช่
แล้วก็เยอะจริงๆ ครับนี่ฮะ จำนวนลังเขียวของเรา ยังไม่ได้ยกเข้าลังเขียวเนาะ
อันนี้ลังเขียว แล้วก็ลังเต็มจะเป็นที่เข้าแล้ว
อ๋อ เป็นลัง เป็นลัง
ใช่ค่ะ
เนี่ย ไม่ใช่งานง่ายเนาะ ไม่ใช่หมูหมู ถ้าขายดีนี่อยู่คนเดียวไม่ได้นะ อยู่ยาก คนเดียวอยู่ลำบากแน่นอนครับ เพราะว่างานมันเนี่ยต้องมีการรับสินค้า 1 อาทิตย์มาสองครั้งเนาะ
ใช่ค่ะ
1 อาทิตย์มาสองครั้งครับเนี่ย
มาวันจันทร์กับวันพฤหัส
ของพวกเราใช่ไหม
ใช่
ของเราเป็นวันจันทร์กับวันพฤหัสครับเนี่ย 1 อาทิตย์มาสองครั้ง ดีลของเราตรงกำหนดกับจันทร์กับวันพฤหัสครับเนี่ย อยากให้ท่านใดที่อยากทำถูกดีมีมาตรฐานครับ เห็นครับ เห็นก่อนครับว่าต้องทำอะไร ในแต่ละครั้งที่พวกเรา ในแต่ละครั้งที่ สินค้าเข้ามาเนาะ ต้องตรวจนับ ต้องเช็คสินค้าทุกขั้นตอนครับ ถือว่าเป็นงานหนัก ถือว่าเป็นงานที่ละเอียดครับ แต่ถ้าเราน่ะ สมมุติว่าถ้าเราซื้อของมาขายเราก็ต้องเช็คอย่างนี้ แต่ว่าพวกเราส่วนมากจะไม่เช็คไงครับ จะละหลวมในการทำงานครับ จะละหลวมในการจัดการบริหารครับ ซื้อมาก็โยนใส่ลังใส่ลัง มาถึงก็จัดเรียงเลยเนาะ ไม่รู้สต็อกตัวเองด้วยซ้ำว่าตัวเองมีอะไรนะฮะ แต่นี่เหมือนกับการโดนบังคับครับ โดนบังคับให้เราต้องทำ ให้เราต้องเช็ค ให้เราต้องเห็น สร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับพวกเราเนาะ สร้างวินัยเนี่ยในการค้าขาย ในการทำสู่ระบบครับนะ เป็นระบบที่ดีครับ ให้พวกเราได้เรียนรู้ศึกษาไปในตัวครับ มีประสบการณ์ในการค้าขาย เรื่องของอนาคต ถ้าเราไม่ได้อยู่ในถูกดีมีมาตรฐาน พวกเราที่ก็สามารถที่จะเปิดร้านเองได้ครับ แล้วก็ซื้อสินค้าทำสต็อกได้เหมือนกันครับ เนี่ย ทุกกล่องต้องเปิด ทุกกล่องต้องเช็ค ถ้าเป็นร้านโชห่วยของเราเองครับ ไม่ต้องครับผมเนาะ พี่น้องครับ จักเขาจัดอะไรมาให้เรามาใส่ใส่มา มาถึงก็เรียงเรียงเรียง ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน ป้ายบอกตำแหน่งก็ไม่มีเนาะ ทีนี้ก็หาของยากครับ มั่วไปหมดครับนี่ฮะ ที่มาเอาที่กาแฟ กาแฟมั้ย พ่อตา เอากาแฟมาให้ตาหนึ่งแล้ว นี่ฮะ วันนี้น้องโดนัทจัดคนเดียวเลย น้องโดนัทจัดคนเดียวเลยฮะเนี่ย อันนี้ลังหนึ่งลังเขาใส่ไม่เยอะเนาะ เพราะมันหนักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันหนัก น้ำหนักก็ไม่ให้เกินครับ ใส่แค่นี้ฮะ ถ้าเป็นประเภทนม ประเภทน้ำนี่ฮะ ก็เล็กน้อย นี่ฮะ ตัวนี้เริ่มเก่งแล้วครับ โดนัทนี่ก็คือว่าไม่ได้อยู่กับเรานานหรอกครับ ก็มาช่วยกัน เป็นหลานๆครับ มาช่วยกันให้จบก่อนเนาะ ช่วยกันให้ได้เดินไปก่อนนะ เพราะว่าร้านเราเปิดมา ร้านเราไม่ได้ว่าเปิดเพื่อที่จะมาขายเองครับพี่น้องเนาะ ขออภัยที่พูดเรื่องนี้ เพราะว่าเรามีธุรกิจอื่นที่ต้องทำ แต่อันนี้เราจะทำให้ลูกหลานเราได้อยู่ ได้มีงานทำกันไป แล้วก็ได้ดูแลโรงงานกิจการพวกเราด้วยครับเนี่ย โรงงานพวกเราก็รับซื้อไม้สำปะหลัง รับซื้อสินค้าพืชทางเกษตรครับ ให้ได้มี ใช้ได้ดูเรื่องของดูแลโรงงานด้วยนะ ขายของด้วยครับเนาะ นะฮะ ก็เลยเปิดร้านถูกดีมีมาตรฐานขึ้นมานะ สมัครพาร์ทเนอร์ครับ ให้หลานๆได้ทำงาน นี่ฮะ ถ้าใครคิดอยากจะทำก็ต้องเนี่ย ต้องศึกษาให้ดี ต้องดูสิครับว่าเขาทำยังไงมันถึงจะเป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็วิธีการ กรรมวิธีการในการจัดการบริหาร การรับสินค้ายังไงเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราไปถ่ายบอกว่าดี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 เนาะ ท่านที่เข้ามาทำแล้วไม่ดีอย่างที่ <coughs> เราพูดก็จะเนาะ เสียใจภายหลังพี่น้อง เนี่ย ก็เรื่องของผลกำไรเนาะ มันขึ้นอยู่กับยอดขายของเราครับผมเนาะ ยอดขายของเราดีหรือไม่ดี ดีประมาณไหนยังไงครับ ดีหรือเปล่าอย่างนี้นะฮะ ชุมชนนั้นชุมชนเยอะหรือเปล่า แล้วก็เรื่องของบางทีชุมชนใหญ่ แต่ร้านค้าเยอะก็มีผลนะครับพี่น้อง ไม่ใช่ว่าคุณชุมชนใหญ่แล้ว คุณจะเปิดดีถูกดีมีมาตรฐานขึ้นมาแล้ว เขาจะซื้อคุณอย่างเดียว ซื้อแต่คุณมันเป็นไปไม่ได้ครับเนาะ มันก็ต้องมีหลายๆ อย่างครับเนาะ มีหลายๆ ปัจจัย หลายๆ สิ่ง สิ่งแวดล้อมเนาะ บริบทพื้นที่ของท่านครับ ไม่ใช่ว่ามีแต่ถูกดีมีมาตรฐานที่เดียวครับเนาะ อย่างสมมติครับ ขออนุญาตครับเนาะ ขออนุญาตครับ บางทีร้านเราเปิดถูกดีมาตรฐานตรงนี้ครับ ข้างเคียงเปิดร้านโดนใจขึ้นมา เปิดร้านนี้ขายดีขึ้นมานี่ ยอดขายนี่หายไปครับ สามส่วนนะครับ ปันเลยนะครับผมเนาะ ไม่ใช่ว่าเขาจะมาแต่ถูกดีอย่างเดียวครับ ที่อื่นเขาก็มีเหมือนกันเนาะ เนี่ยฮะ มันมีปัจจัยหลายๆ อย่างครับ อย่างชุมชนบ้านเราที่ว่าขายพอได้หรือว่าขายพอไปได้ก็คือ เรามีร้านถูกดีมีมาตรฐานร้านเดียว แล้วร้านโชห่วยที่อยู่มาก่อน หรือโชห่วยที่ชุมชนในบ้านเราไม่ได้มาเปิดขายเป็นแบรนด์อื่นครับเนาะ เป็นโชห่วยชาวบ้านกันเอง ก็เลยยอดได้มาตรงนี้มั่งครับนี่ฮะ ต้องมองหลายๆ ด้านครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเปิดขายเราจะได้ทุกอย่างได้ตลอดเวลา ได้แต่เราเป็นไปไม่ได้ครับเนาะ ต้องชั่งใจ ต้องคิดด้วยครับผมเนาะ ถ้าจะเปิดต้องเผื่อเรื่องนี้ด้วยครับผมเนาะ แล้วเรื่องของทำเลครับพี่น้อง ทำเลฮะเนี่ย ของเราอยู่ข้างถนนข้างทางที่เป็นสายที่เข้าไปในหมู่บ้านด้านในครับเนาะ อย่างนี้เรายังพอมีขาจงขาจรกันมั่งครับ มีชุมชนอื่นเขาแวะเข้ามาเลือกซื้อเลือกหาด้วยครับเนาะ แต่บางพื้นที่เนี่ยฮะ เมื่อวานผมไปธุระครับ ร้านถูกดีมาตรฐานอยู่ในหมู่บ้านนะครับ อยู่กลางหมู่บ้านเลยเนาะ อันนั้นก็ขายได้แต่ในชุมชนของท่าน ขายได้ในละแวกที่อยู่ใกล้เคียงครับนี่ฮะ บางทีทำให้ยอดไม่ถึงเราก็มีปัญหาครับผมเนาะ ยอดน้อยเราก็เครียดครับเนาะ มีผลหมดเลยครับพี่น้องนี่ฮะ ปัจจัยหลายๆ อย่างครับที่เข้ามารวมกัน ปัจจัยเรื่องของประชากรในละแวกนั้น หรือว่าร้านค้าในละแวกนั้นครับ ไม่ใช่เราเปิดใกล้ๆ ห้างสรรพสินค้าเราก็ตายครับพี่น้องเนาะ ชุมชนหนาแน่นก็จริง แต่ร้านค้าหนาแน่นด้วยก็ตายครับผมเนาะ มีหลายๆ ปัจจัยหลายๆ สาเหตุครับ ที่ทำให้เราขายดีหรือขายไม่ดีเนาะ เนี่ย ของเราก็พอได้ขายเปาะๆ แปะๆ ไปครับเนาะ เรื่อยๆ ครับผม ได้ยอดไปๆ มาๆ พออยู่พอไป แล้วก็นำสินค้าอย่างอื่นมาขายด้วยครับ เพื่อที่จะประคองให้ร้านเราโตไปได้ ให้ร้านเราเดินไปได้ครับเนาะ ของเราเปิดมา 7 เดือน 8 เดือนก็ถือว่ายังโอเคอยู่ ยังพอไปได้อยู่พี่น้องเนาะ ก็สรุปสุดท้ายก็ยังดีกว่าแต่ก่อนครับ ที่เราได้ขายได้วันละ 1,000 2,000 ยอดขายน้อยๆ ลูกค้าสินค้าเรามีน้อยครับเนาะ ทุนเราก็ไม่ค่อยมี ทำให้สินค้าเราน้อย และสินค้าไม่ครบครับ แต่ตั้งแต่ที่เข้ามาอยู่เป็นพาร์ทเนอร์ถูกดีมาตรฐานครับ สินค้าครบครันครับผมเนาะ สินค้ามีทุกๆ อย่างครับ มีเกินความต้องการของชุมชนเสียด้วยซ้ำครับ เยอะเกินไปเสียด้วยซ้ำเนาะ สำหรับผมคิดไปเนาะ นะฮะ แต่ก็เป็นความโชคดีของชุมชนเราครับ ที่มีทรัสต์พาร์ทเนอร์อยู่ในชุมชนพวกเราเอง ก็สามารถที่จะมีได้เลือกซื้อสินค้าที่ครบครัน สินค้าราคาถูก สินค้าจัดโปรโมชั่นครับ มีโอกาสได้ซื้อสินค้าราคาไม่แพง มีโอกาสได้ซื้อสินค้าราคาเดียวกับในเมืองครับเนาะ ในตัวเมืองครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจกับน้องโดนัทครับ เช็คของวันนี้ไม่พูดเลยครับ เพราะว่าเหนื่อย วันนี้ของมาเยอะ ของมาเยอะก็รู้สึกว่าจะเหนื่อย จิ๊บจิ๊บก็แบกทางนู้นนะ จิ๊บจิ๊บก็ตัวใหญ่ก็ยกลังแล้วกันเนาะ ฝั่งนั้นเกือบหมดนะครับ ลังเยอะมากวันนี้ฮะ ของมา 200 กว่ารายการครับเนาะ อ่ะ น้องนัทมีอะไรจะฝาก FC ไหม
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ
นี่ธรรมดาจริงนะครับ น้องโดนัทฝากครับเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็กดให้กำลังใจน้องโดนัทด้วยครับผมเนาะ น้องโดนัทครับ สวัสดีครับ